เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะเรายังอยู่กันที่จังหวัดสระแก้วค่ะและในช่วงนี้ค่ะเราจะพูดถึงแผนงานการพัฒนาตำบลต้นแบบของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วกันค่ะซึ่งเป็นการพัฒนาพื้นที่โดยการนำอาชีพหลักของเกษตรกรมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนค่ะเพื่อให้คนในชุมชนนั้นเกิดการมีส่วนร่วมและเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งทั้งทางด้านการประกอบอาชีพและการนำวัฒนธรรมมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะและในวันนี้ค่ะเราจะมาพบกับกลุ่มต้นแบบด้านนี้กันถึงสามกลุ่มเลยทีเดียวค่ะกลุ่มแรกค่ะคือศูนย์ส่งเสริมการเกษตรครบวงจรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองปรือตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งที่แห่งนี้นะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนเครื่องอบแห้งแบบพาราโบลาโดมจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วเพื่อเป็นการยกระดับนวัตกรรมชุมชนและการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ตำบลทับราชเป็นตำบลต้นแบบเนี่ยเนื่องจากตำบลทับราช นะมีความเข้มแข็งในการรวมกลุ่ม นะของประชาชนในพื้นที่และศักยภาพของ ชุมชนแล้วนะเห็นว่าหากได้รับนะการส่งเสริมต่อยอดนะจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน และเป็นช่องทางการช่วยเหลือให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้น อันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และทำให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ประกอบกับ ตำบลทับราช นะมีผู้นำที่เข้มแข็ง นอกจากนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ยังได้ร่วมมือกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ส่งมอบนวัตกรรมเพื่อชุมชน พาราโบลาโดมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่ออบแห้ง สินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าและแก้ไขปัญหา การสูญเสียผลผลิต
ในพื้นที่ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด สิบเจ็ด หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่นั้นทำการเพาะปลูกเป็นนาไร่และสวน มีทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ต้นไม้ อากาศที่ไม่เป็นมลพิษ แต่กลับประสบปัญหาภัยแล้งเกือบทุกๆปี เนื่องจากฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล มีแหล่งน้ำใช้ในการเกษตรไม่เพียงพอ ทำให้ไม่สามารถหาแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรได้เพิ่มขึ้น จึงทำให้มีการพัฒนาเป็นพื้นที่โคกหนองนามีการขุดบ่อน้ำขึ้น และมีการแบ่งพื้นที่เพื่อทำการเกษตรในพื้นที่ส่วนรวม จนที่นี่กลายเป็นแหล่งการทำการเกษตรของชุมชน นั่นก็คือศูนย์ส่งเสริมการเกษตรครบวงจร ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองปรือในเวลาต่อมาครับ
อำเภอตาพระยาเราเลยก็ว่าได้คือเรื่องของความแห้งแล้งนะครับนะ แห้งแล้งแล้วทำให้ อาชีพเราคือคนทำนาเนี่ยจะลำบากพอสมควรเพราะบางครั้งปีหนึ่ง เราทำนากัน สองสาม รอบได้ผล ครั้งหนึ่งหรือครั้งเดียวหรืออาจจะไม่ได้เลยก็ว่าได้ ดังนั้นเรียนตรงๆว่าตรงนี้ เรื่องการทำนาเราอาศัยฝนฟ้า ซึ่งเราไม่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่จะมา บรรเทาดูแลพี่น้องในพื้นที่ตำบลอำเภอเราได้ดังนั้นคือเรื่องของ วิกฤตของ อำเภอตาพระยาเราก็คือขาดน้ำครับหลังจากที่เราได้ร่วมกันทำงานกับภาคีเครือข่ายครับไม่ว่าจะเป็นทาง ผู้ว่าจังหวัดกรมนจังหวัดสระแก้วแล้วก็เกษตรจังหวัดสระแก้ว หรือภาคีเครือข่ายส่วนราชการอื่นๆครับเราก็ได้ มาเล็งเห็นของการทำอาชีพเสริมนะครับหรือว่าส่งเสริมกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเยาวชน ในการ ทำกลุ่ม ทำปลาส้มสมุนไพรไร้ก้างกลุ่มน้ำพริกกลุ่มปลาแดดเดียวกลุ่มกล้วยตากอะไรอีกหลายๆอย่างที่มาส่งเสริมให้กับ คนในชุมชนให้มีอาชีพเสริมและก็ให้มีรายได้หลังจากการทำนาทำสวน
คุณผู้ชมครับในปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนั้นมีการใช้ชีวิตตามวิถีความพอเพียงและพวกเขาได้รับการพัฒนาอาชีพและเสริมสร้างองค์ความรู้ต่างๆมากมายทั้งการปลูกผักปลอดสารพิษและการปลูกเมลอนปลอดสารพิษอีกด้วยครับเนื่องจากเมลอนนั้นสามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศร้อนซึ่งเมลอนที่นี่นั้นมีรสชาติหอมหวานอร่อยรวมถึงมีการรวมกลุ่มให้เกิดกลุ่มอาชีพอื่นๆในชุมชนอีกมากมายครับ
ก็คืออย่างน้อยๆก็คืออย่างอย่างมีพวกกลุ่มหัวไวใจสู้ กลุ่มที่จะช่วยกันที่ที่สามารถขับเคลื่อนได้ เราจะดึงมาอยู่ตรงนี้หมด แล้วก็จะเป็นสาขาไป อย่างเช่น พี่เสลือนแกก็จะเป็นเกี่ยวกับทำเมลอนทำเกี่ยวกับปลูกผักใน ในโดมในอะไรทำนองนี้ครับ กลุ่มเลี้ยงสัตว์คนไหนมีชำนาญการเราก็แบ่งเป็นประธานกลุ่มแต่ละกลุ่มไปกลุ่ม กลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ สาขาอาชีพได้ได้ได้หลากหลายครับ กลุ่มแต่ละกลุ่มใช่ไหมฮะก็ก็ก็ค่อนหมู่บ้านอย่างอย่างโซนตรงนี้เนาะครับมันอย่างน้อยๆมันมีห้าหมู่บ้าน หนึ่งวัดหนึ่งโรงเรียนครับ สามารถที่จะดูว่าใครถนัดไปทางไหนเหมือนเหมือนเหมือนผมได้แนะนำไปเมื่อสักครู่เนาะครับว่า หัวไวใจสู้ในด้านไหนเขาถนัดหรือว่าเขาอะไรในด้านไหนให้เขาเลือกเอาว่าเขาจะไปในในในจุดตรงนั้นตรงไหนครับอาชีพตรงไหนที่เขาถนัด
คุณผู้ชมครับจากอาชีพของชาวบ้านที่หลากหลายของที่นี่ทำให้เกิดการแปรรูปต่างๆมากมายสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วในการสนับสนุนระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์พาราโบลาโดมซึ่งเป็นระบบอบแห้งที่ใช้พลังงานจากธรรมชาติสามารถผลิตสินค้าอบแห้งได้หลากหลายชนิดสามารถป้องกันฝุ่นละอองและสัตว์พาหะที่ปนเปื้อนกับผลิตภัณฑ์ได้ครับ
ทางวชและก็อรมนนะคะก็ส่งเสริมนะคะในหลาย ๆ พื้นที่นะคะคือนวัตกรรมนี้เนี่ยมันใช้ในการแปรรูปสินค้าเกษตรนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยเกษตรกรเราจะมีปัญหาเรื่องมีผลผลิตทางการเกษตรถูกไหมคะปลูกปลูกข้าวหรือว่าปลูกกล้วยหรือว่าสินค้าเกษตรต่างๆรวมทั้งปลานะคะมีคุณภาพดีแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการตลาดนะคะแล้วก็ของสดเนี่ยเก็บรักษาได้ไม่นานนะคะและในขณะเดียวกันบางครั้งเรามีเกรดของเกรดดีแล้วก็ยังมีเกรดตกเกรดนะคะดังนั้นเนี่ยจึงต้องการที่จะยืดอายุการเก็บรักษานะคะพอเรายืดอายุการเก็บรักษาสินค้าเราอย่างกล้วยสดมาเป็นกล้วยแห้งมันก็อยู่ได้นานขึ้นนะคะและมูลค่าก็เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกษตรกรซึ่งเป็นต้นน้ำเนี่ยค่ะเขาเริ่มแปรรูปเป็นนะคะและแปรรูปเป็นแล้วปัจจุบันนี้มันจะมีการขายออนไลน์นะคะบางลูกค้าบางคนอาจจะชอบแบบสินค้าจากเกษตรโดยตรงแต่บางทีการขนส่งกล้วยไปยังกรุงเทพก็อาจจะยากใช่ไหมคะแต่ถ้าแปรรูปเป็นกล้วยอบแห้งอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะทำให้เกษตรกรมีมูลค่านะคะลดการสูญเสียผลิตผลทางการเกษตรแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรนะคะอันนี้ก็คิดว่าต้นแบบตรงนี้น่าจะสามารถนำไปถ่ายทอดต่อได้นะคะ
ก็อาชีพหลักที่ปลูกก็เป็นข้าวกับมันสำปะหลังค่ะ แต่ว่าจะมีอาชีพเสริมก็คือปลูกกล้วยปลูกผักตะไคร้บนคะนาค่ะ ก็ดีใจค่ะที่กรมนได้มาสนับสนุนพาราโบลาโดมให้ก็มีแนวคิดที่จะเอากล้วยที่จะปลูกบนคะนานะคะที่เหลือจากกินในครอบครัวน่ะเอามา ถนอมอาหารโดยการตากในพาราโบลาโดม แล้วก็ยังมีมะกรูดอะไร อบแห้ง ทำเป็นสมุนไพรได้อีกค่ะ ประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ จากพาราโบลาค่ะ มันจะเกิดประโยชน์ต่อไปเรื่อยๆ ต่อยอดเรื่อยๆค่ะ สนับสนุนหรือส่งเสริมคนที่สนใจในสมาชิกให้ได้เรียนรู้และเพิ่มเติมแล้วก็ต่อยอดในความรู้ที่เรามีอยู่แล้ว
เป็นโอกาสที่ดีที่ทางกรมนหยิบยื่นโครงการดีๆมาให้เราครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือเรื่องของ การได้พาราโบลาโดมมาเนี่ยก็ทำให้ กลุ่มแม่บ้านไม่ต้องเสียเวลานะครับในการที่จะต้องไปรอแดดหรือว่าใช้พัดลมเราเนี่ยเป่าทั้งเรื่องของปลาส้มทั้งเรื่องของกล้วยตากแห้งทั้งเรื่องของปลาแดดเดียว อะไรอะไรจะจีปาถะที่จะใช้เรื่องของใช้แดดแต่ที่เนี่ยพูดตรงๆว่าพอได้มาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาให้กลุ่มแม่บ้านเหล่านั้น มีโอกาส หนึ่งไม่เสียเวลาพอสมควรสองผลผลิตก็จะ เร็วขึ้นในการที่จะสู่ท้องตลาดกับชุมชนเราครับ
คุณผู้ชมครับ เราเชื่อว่าหากชาวบ้านใช้ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ จะช่วยบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีครับ ที่สามารถลดค่าใช้จ่ายจากเครื่องอบแห้งที่ใช้น้ำมันหรือแก๊สเป็นเชื้อเพลิง และระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นั้น ก็ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ ซึ่งนอกจากการส่งเสริมนวัตกรรมและส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านแล้ว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้ว ได้มีการขยายผลการเกษตรสู่โรงเรียนวัดหนองติ่ม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว โดยใช้แนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนทุกคนนั้นได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่า และนักเรียนมีทักษะด้านการเกษตร จากการได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองครับ
ผู้ปกครองของนักเรียนของเราเนี่ยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็เพื่อส่งเสริม นักเรียนให้มีทักษะชีวิตนะครับในเรื่องของงานอาชีพ นะครับ แล้วก็เป็น แบบอย่างให้กับ ลูกหลานของเรา เพื่อเป็นการสืบทอดนะครับ เพราะว่าในเรื่องของเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ย นะครับเป็นอาชีพที่สำคัญในชุมชน มันก็มาลงที่ว่าเราจะทำยังไงให้เด็กนักเรียนของเรามีโอกาสได้สืบสานในเรื่องของ การทำเกษตรกรมนเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนักเรียน นะครับ เราก็จึงได้มาจัดสถานที่บริเวณหลังโรงเรียนตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหนึ่งคือเลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็เลี้ยงเป็ดไข่นะครับ เลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกพืช
ได้เรียนรู้ทางด้านการเกษตร ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัว ผลไม้ และพืชอื่น ๆ เช่น การเตรียมดิน การให้ปุ๋ย การดูแล และการกำจัดศัตรูพืช การเก็บเกี่ยวผลผลิต ได้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ต่าง ๆ เช่น เป็ดไข่ ไก่ไข่ ปลาดุก ได้รู้จักวิธีการเลี้ยง การให้อาหาร การดูแล และการจัดจำหน่ายผลผลิตที่ได้ ได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวแบบปลอดสารพิษ โดยใช้วิธีการไล่แมลงแบบธรรมชาติ การปลูกกระเพราโหระพาตะไคร้ไว้ใกล้กับพืชผักที่ปลูก จะช่วยไล่แมลงที่ไม่ชอบกลิ่นแรงได้ค่ะ
นำความรู้ที่ได้จากโรงเรียนมาประยุกต์ใช้ในครัวเรือน ในเรื่องของการปลูกผักไว้กินเอง โดยใช้พื้นที่ที่มีอย่างคุ้มค่ามากที่สุด การเลี้ยงสัตว์ไว้ประกอบอาหาร เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน การปลูกพืชผักสวนครัว ใช้เป็นอาหารในครัวเรือนได้ และถ้าได้ผลผลิตมาก ก็สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้แก่ครอบครัวอีกทางหนึ่ง การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงเป็ดไข่ ก็สามารถลดรายจ่ายแก่ครอบครัวได้ค่ะ
ของการเกษตรนะครับผมจะเป็นคนรับผิดชอบในเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลาครับก็มีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนต้นเลยครับตั้งแต่ การให้อาหารครับการให้อาหารเราจะแบ่งเป็นระยะครับ ระยะเช่นปลาดุก ปลาดุกก็จะมีตั้งแต่ตัวเล็กๆสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนะครับที่เริ่มโตขึ้นก็จะอาหารเม็ดใหญ่เป็นระดับชั้นเช่นป สี่เขาจะรับผิดชอบเกี่ยวกับการให้อาหารเป็ดอาหารไก่อย่างนี้ป ห้าให้อาหารปลาป หกดูแล สวนผักพืชผักสวนครัวแบบนี้ครับ แบ่งกันโดยแบ่งแบ่งเป็นกลุ่มครับแบ่งเป็นกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มจะมีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองนะครับได้ประโยชน์แน่นอนครับอย่างแรกคือนักเรียนได้ทักษะได้ปฏิบัติจริงครับได้ปฏิบัติจริงได้รู้จริงได้ทักษะจริงก็จะ สามารถความรู้นี้ก็จะติดตัวเข้าไปตลอดนะครับแล้วก็ก็สามารถนำไป อธิบายหรือว่านำไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นที่บ้านและก็นำไปปลูกเองนะครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับเขาเองแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับลดภาระการใช้จ่ายของผู้ปกครองลงไปด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เยาวชนนั้นได้มีการเรียนรู้การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการลงมือทำกิจกรรมที่เป็นการพัฒนาตนเอง พัฒนาจิตใจด้วยการปลูกผัก การเลี้ยงไก่พันไข่ การเลี้ยงปลาเพื่อให้ได้คุณภาพปลอดภัยไว้ทานเอง และเหลือจำหน่ายเป็นรายได้เสริมในอนาคตครับ ควบคู่ไปพร้อมกับการรู้จักแบ่งปัน และสามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปใช้ในครอบครัวของตนเองเพื่อคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในครอบครัวครับ ทำให้เด็กนักเรียนนั้นได้รับรู้และซึมซับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรมครับ
คุณผู้ชมคะและนอกจากนี้ค่ะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วยังได้สนับสนุนให้กลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์ซึ่งผลิตจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ปลูกในพื้นที่ชุมชนบ้านเจ็ดหลังตำบลโคกปี่ฆ้องอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วที่มีการเก็บใหม่ทุกปีตามฤดูกาลค่ะโดยกลุ่มแม่บ้านเจ็ดหลังพาเพลินเป็นผู้เก็บผลผลิตและแปรรูปเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายค่ะซึ่งการรวมกลุ่มนี้ค่ะส่งผลให้เกิดการสร้างงานให้กับคนในชุมชนได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
กลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์ในชุมชนบ้านเจ็ดหลัง ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว เป็นหนึ่งในชุมชนต้นแบบที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้ว ส่งเสริมให้มีการแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าชุมชนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่ม และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืนครับ
กลุ่มแรกของผู้ใหญ่นี่จะเป็นกลุ่มแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพราะเราใช้ระบบร่วมหุ้นของสมาชิกเขาก็เลยให้ตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมาเพราะว่าเขาบอกว่าการที่ว่าจะได้เงินทุนเราจะต้องตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจเพราะว่าเราจะได้ช่วยเหลือในชุมชนเราได้ร่วมกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเม็ดมะม่วง หิมพานต์วัตถุดิบเรามีเองในหมู่บ้าน สอง มันเป็นการสร้างงานในชุมชนตอนแรกนะคะเราก็ทำได้แค่ อบ ทอดหาผู้มีความรู้และประสบการณ์คือทางพัฒนากรอำเภอสอนเราการแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมาทำเม็ดมะม่วงเคลือบงา นะคะ แล้วก็มามาทำคุกกี้เราก็มาทำผลิตภัณฑ์สมุนไพร แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วทีนี้เม็ดผาซีกเราก็มาทำให้ให้คนพื้นล่างได้ทานด้วย ก็ทำเป็นพวงแล้วทีนี้มาเม็ดป่นก็มาคิดว่าเราลองมาทำข้าวเครื่องกายศาสตร์ดูสิ แล้วผลตอบรับดีมากเลยกายศาสตร์ที่ขึ้นชื่อของเจ็ดหลังนี่ตอนนี้คือขนมกายศาสตร์เม็ดมะม่วงหิมพานต์
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันกลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์ซึ่งผลิตจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ปลูกในพื้นที่ชุมชนบ้านเจ็ดหลัง ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมืองสระแก้วนั้น มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายรูปแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคครับ และยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุและเยาวชนในพื้นที่มีงานทำอย่างต่อเนื่องครับ
และไอ้เม็ดเนี่ยมันต่อยอดได้หลายอย่างเลยสร้างมูลค่าเพิ่ม สองสร้างงานให้กับชุมชนนะ สาม สร้างรายได้ให้กับ พวกเด็ก แล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านได้งานแล้วก็ได้สร้างความสุขให้กับตัวเองได้พอเห็นคนแก่มีความสุขเนี่ยผู้ใหญ่จะนึกเลยว่า นี่แหละคือเป้าหมาย ที่ทำ คือทำให้ชุมชนมีความสุข
คุณผู้ชมครับ กลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์ของชุมชนบ้านเจ็ดหลัง ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมืองสระแก้วแห่งนี้ ถือเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เริ่มจากมีบ้านเจ็ดหลัง สามารถเป็นต้นแบบด้านการสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งเห็นได้จากการมีส่วนร่วมในชุมชน และต่อยอดพัฒนาสินค้าของตนเอง ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายครับ
คุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้เลยค่ะว่ามะม่วงหิมพานต์นั้นปลูกง่ายค่ะการดูแลก็ไม่ยุ่งยากทนแล้งโรคและแมลงศัตรูพืชก็มีน้อยและสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดค่ะนั่นจึงทำให้ทางกลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์ชุมชนบ้านเจ็ดหลังมีต้นทุนต่ำและได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงค่ะสร้างงานให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหรือแรงงานในครัวเรือนได้โดยไม่ต้องเข้าไปหางานทำนอกพื้นที่ค่ะซึ่งพวกเขาก็คาดหวังว่านี่จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีอนาคตของชาวชุมชนบ้านเจ็ดหลังต่อไปค่ะและในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป